สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยมีบุคคลรอบข้างหรือคนรู้จักนะครับที่มีพฤติกรรมบางอย่างที่ผิดแปลกไปนะครับ เช่นเวลาโมโหก็โมโหรุนแรงนะครับ ฉุนเฉียวผิดปกติ หรือบางครั้งโมโหแบบไร้เหตุผลนะครับ หรือเวลาเศร้าบางครั้งก็อาจจะเศร้าดิ่งเศร้ารุนแรง เวลาดีใจก็ดีใจมากผิดปกติ ซึ่งอาการเหล่านี้ครับอาจจะไม่ใช่อาการปกติทั่วๆไป แต่อาจจะเป็นอาการผิดปกติของโรคหนึ่งที่ชื่อว่าโรคความผิดปกติของบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Borderline Personality Disorder นะครับซึ่งในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์นทีวีรวรรณจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่งว่าคืออะไร และจะมีแนวทางสังเกตอาการอย่างไรบ้างว่าเข้าข่ายกับโรคนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์นที
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับความผิดปกติของบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่งคืออะไรครับอาจารย์
ครับก็บุคลิกภาพนะครับก็คือรูปแบบพฤติกรรมของคนคนหนึ่งนะครับอาจจะเรียกง่ายๆว่านิสัยก็ได้ครับก็คือรูปแบบวิธีคิดวิธีการแสดงออกทางพฤติกรรมทีนี้ ปกติคนเราก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันแต่ว่าถ้าเกิด นิสัยหรือบุคลิกภาพนั้น ค่อนข้างทำให้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ยากหรือมีปัญหาความสัมพันธ์บ่อยๆก็จะเรียกว่าบุคลิกภาพผิดปกติ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งมีหลายชนิดครับแล้วก็บุคลิกภาพแบบก้ำกึ่งก็เป็นหนึ่งในชนิดของบุคลิกภาพผิดปกติ ซึ่งลักษณะเนี่ยก็คือ อาจจะมีอารมณ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ
ครับ
สวิงง่ายแล้วก็เวลาที่รู้สึกอะไรก็จะรู้สึกมากเช่นเวลาเศร้าก็จะเศร้าดิ่งเวลาที่กังวลก็จะกังวลมากหรือว่า
อืม ครับ
เวลาที่โกรธก็จะโมโหรุนแรงนะครับแล้วก็ ผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบนี้ก็อาจจะมี พฤติกรรมที่หุนหันพลันแล่นทำให้ยับยั้งตัวเองได้ลำบากอาจจะมี
ครับ
การทำร้ายตัวเองได้บ่อยนะครับ
อ๋อครับก็คือใครก็ตามที่มีอาการที่อาจารย์บอกคืออาจจะสงสัยเข้าข่ายว่าอาจจะมี
ครับ
ภาวะ หรือที่เรียกว่าบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่งได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับแล้วสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
ครับ ครับ ก็ สาเหตุนะครับจริงเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้คือนิสัยของคนเราเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจาก พันธุกรรมครึ่งหนึ่งแล้วก็สิ่งแวดล้อมตอนที่เราเติบโตมาครึ่งหนึ่ง
ครับ
งั้นถ้าสมมติว่า พ่อแม่หรือพี่น้องเนี่ยมีบุคลิกภาพลักษณะแบบก้ำกึ่งเนี่ยครับ
อืม
ก็ประมาณ 50% แล้วที่เราอาจจะมีความเสี่ยง
ครับ
ที่จะ เป็นบุคลิกภาพชนิดนี้ร่วมกับการเติบโตมาเช่นบางคนอาจจะ เคยถูกทารุณกรรมอาจจะโดนทุบตีอาจจะโดนล่วงละเมิดทางเพศหรือว่า
ครับ อา
อาจจะโดนทอดทิ้งหรือว่าอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่มีการใช้อารมณ์สูงเนี่ยครับอันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงทำให้คนคนนั้นมีบุคลิกภาพแบบนี้ได้ครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับสมมติว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยอาจจะ มีบุคคลรอบข้างที่สงสัยว่าอาจจะมีภาวะ นี้ได้นะครับ มีคำแนะนำไหมครับว่าควรทำยังไงหรือควรจะรีบไปตรวจเลยไหมหรือว่าควรเช็คยังไงก่อนว่าน่าจะเข้าข่ายกับโรคนี้ได้ครับ
ครับ คือถ้าสังเกตว่าตัวเองมีอารมณ์ที่ค่อนข้างสวิงนะครับเวลาที่รู้สึกอะไรแล้วรู้สึก ค่อนข้างรุนแรงเศร้าก็เศร้าดิ่งมาก
ครับ
รู้สึกมีความ มีพฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเองบ่อยๆเช่นบางคนกรีดข้อมือบ่อยๆหรืออาจจะกรีดต้นขาเพราะว่ามันอยู่ภายใต้เสื้อผ้าเนี่ยนะครับหรือว่าอาจจะกินยาเกินขนาดบ่อยๆหรือว่าเวลาที่โมโหทีก็คุมอารมณ์ได้ยากอาจจะ
อืม ครับ
ด่าทอทุบตีออกไปไงครับ ถ้าสังเกตว่ามีอารมณ์ลักษณะแบบนี้แล้วคุมได้ยากเนี่ยก็อาจจะแนะนำให้ลองมาปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา
อืมครับ
ซึ่งก็อาจจะช่วยประเมินได้ว่ามีบุคลิกภาพแบบนี้ไหมถ้ามีก็จะได้ช่วยรักษา
ครับ ครับ อาจารย์ครับแล้วในทางการแพทย์เรามีแนวทางในการวินิจฉัยโรคนี้อย่างไรครับ
ครับ ก็โดยปกติหมอจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาก็จะถาม เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในชีวิตก่อนนะครับว่าแบบ
อืม
คนไข้มีรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหน
ครับ
มีปัญหาเยอะไหมแล้วการคุมอารมณ์เป็นยังไงเงี้ยครับรวมถึงพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองต่างๆเช่นการกรีดข้อมือการกินยาเกินขนาดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเริ่มสงสัยภาวะนี้คุณหมอก็ อาจจะ วินิจฉัยแยกโรคกับอย่างอื่นถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมว่า
ครับ
เพื่อแยกโรคที่อาจจะคล้ายกันเช่นโรคซึมเศร้าโรคอารมณ์สองขั้วหรือไบโพล่าแล้วก็โรคสมาธิสั้น
ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วสมมติว่าเป็นโรคนี้ละสมมติวินิจฉัยแล้วเข้าข่ายว่าเป็นโรคนี้จริงๆเนี่ยจะมีแนวทางในการรักษาอย่างไรได้บ้างครับ
ครับก็ การรักษา บุคลิกภาพแบบนี้ก็จะใช้วิธีการทำจิตบำบัดครับถ้าพูดง่ายๆก็คือการมานั่งคุยกับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเพื่อ
ครับ
ทำความเข้าใจตัวเองเข้าใจจิตใจตัวเองก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือ ค่อยๆเรียนรู้ที่จะหาวิธีว่าจะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไงหรือจัดการสถานการณ์ต่างๆยังไงให้ดีขึ้นได้ครับ
ครับก็คือจะเป็นเหมือนแบบกิจกรรมบำบัดกับทางจิตแพทย์แล้วก็ใน
ครับ
กลุ่มใช่ไหมครับ ใน
เป็นการพูดคุยแบบเดี่ยวก็ได้หรือเป็นแบบกลุ่มก็ได้
เดี่ยว กลุ่มก็ได้อ๋อครับแล้วมีแนวทางการให้ยาด้วยไหมครับอาจารย์
โดยส่วนใหญ่บุคลิกภาพผิดปกติเนี่ยจะใช้การพูดคุยหรือทำจิตบำบัดเป็นหลัก
ครับ
ส่วนใหญ่ยาจะไม่ค่อยได้ใช้หรืออาจจะมีบางรายที่ใช้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ใช่ตัวการรักษาหลัก
อ๋อครับผมครับอาจารย์ครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าสมมติว่าเราไม่อยากจะเป็นโรคนี้นะฮะเราจะมีแนวทางในการป้องกันหรือว่าดูแลจิตใจตัวเองอย่างไรบ้างครับ
ครับ สถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งหรือว่าการที่ เลี้ยงดูกันด้วยความรักความเอาใจใส่ครับก็อาจจะช่วยป้องกันโอกาสที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตมาบุคลิกภาพผิดปกติแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่า เราเป็นแล้วหรือเรามีภาวะนี้แล้วหรือสงสัยว่ามีภาวะนี้ครับก็ มันสามารถดีขึ้นได้แล้วก็แนะนำให้ลองมาปรึกษาดูคือถ้าบุคลิกภาพเราดีขึ้นเราก็จะสามารถมีความสัมพันธ์ดีๆในชีวิตได้มีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้แล้วก็จะช่วย ให้ คล้ายๆลูกของเรา ไม่ต้องเผชิญกับภาวะแบบนี้ต่อนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับภาวะบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่งนะครับจะมีอาการที่ค่อนข้างแตกต่างกันค่อนข้างมากในแต่ละวันนะครับเช่นถ้าเกิดเวลาเศร้าอาจจะมีอาการเศร้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าดีใจก็อาจจะดีใจมากๆหรือโมโหก็จะโมโหรุนแรงนะครับหรือถ้าเกิดกังวลก็กังวลมากผิดปกติซึ่งถ้าเกิดใครมีอาการที่เข้าข่ายอาการดังกล่าวนะครับก็ควรจะรีบไปพบจิตแพทย์เพื่อให้การวินิจฉัยและรักษาด้วยการทำบำบัดอย่างทันท่วงทีนะครับและในวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นายแพทย์นทีวีรวรรณจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ
ช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวกับตา รู้สึกตาล้า ตาซ้ายรู้สึกเหมือนมีอะไรทิ่ม แป๊บแล้วหาย ประมาณ 3 ครั้งภายใน 2 เดือน ตาขวาด้านหางตามักจะเคืองๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ทั้งสองตาบางครั้งเหมือนเคืองๆ ค่ะ อายุ 64 ปี ปัจจุบันใส่แว่นโปรเกรสซีฟ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
อาการเบื้องต้นคล้ายกับอาการตาแห้ง อาจลองใช้น้ำตาเทียมดูก่อน หากอาการไม่ดีขึ้น แนะนำมาตรวจกับจักษุแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
หญิง 65 ปี ทานยาเพนิซิลลินครึ่งเม็ด และโฟลิก 1 เม็ด วันละ 1 ครั้ง นาน 2 สัปดาห์ ต่อมาทานยาเพนิซิลลิน 1 เม็ด โฟลิก 1 เม็ด วันละ 1 ครั้ง นาน 20 วัน ต่อมาทานยาเพนิซิลลินครึ่งเม็ด โฟลิก 1 เม็ด วันละ 1 ครั้ง นาน 10 วัน ต้องการหยุดทานยาหยุดได้เลยไหมคะ
ในกรณีที่พ้น 10 วันจากการกินเพนิโซโลนขึ้นเม็ดแล้ว ถ้ายาหมดก็สามารถหยุดได้เลย เพราะนี่เป็นช่วงการปรับลดยาลงค่ะ ส่วนโฟลิกอาจจะต้องกินต่อเนื่องหรือตามแพทย์สั่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เพศหญิงอายุ 27 ปี เป็นคนหน้าอกใหญ่ โดนคนอื่นบูลลี่มาเยอะ ปวดหลัง ปวดไหล่ มีอาการเป็นแผลกดทับที่ไหล่ หน้าอกใหญ่มาก หาเสื้อใส่ยาก ไม่มีความมั่นใจเลยค่ะ ไม่รู้จะทำอย่างไร รบกวนคุณหมอช่วยให้คำแนะนำด้วยค่ะ
หมอเห็นใจในความทุกข์ใจของคุณนะคะ เห็นเลยว่าต้องเจอกับการกลั่นแกล้ง สุขภาพร่างกาย การแต่งกาย ส่งผลให้ขาดความมั่นใจไป หมอแนะนำให้ลองมองหาสิ่งที่เป็นข้อดี สิ่งที่ทำได้ดี สิ่งที่ภูมิใจให้มากและบ่อยๆ อาจเป็นความสามารถเช่น ดนตรี กีฬา ศิลปะ หรือเป็นนิสัยที่ดีๆ เช่นความมีน้ำใจ ความอดทน และพยายามไปใส่ใจกับสิ่งดีๆเหล่านั้นแทน ลดการใส่ใจกับรูปร่างของตนเองลง อีกอย่างแนะนำให้ใส่ใจในคำพูดและการกระทำของคนที่หวังดีกับเราดีกว่า ใครไม่หวังดีกับเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากนักค่ะ สุดท้ายหมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
เพศชายอายุ 51 ปี เป็นโรคอะมิลอยด์ผิวหนัง บริเวณขาและหน้าแข้ง ลักษณะนูนและขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ทราบว่ามีวิธีรักษาให้หายขาดไหมครับ ด้วยวิธีใดบ้าง ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ อ่านเจอหลายๆคนรักษาจนท้อและจิตตก ผมเองก็เริ่มจิตตกแล้ว
สามารถรักษาให้ดีขึ้นได้ค่ะ แต่อาจต้องใช้เวลานาน การรักษามียาหลายตัวขึ้นกับลักษณะผื่นค่ะ จึงแนะนำเข้าพบแพทย์เพื่อตรวจ และรับการรักษาให้เหมาะสมกับท่านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษค่ะ อยากทราบว่าโดยรวมแล้วการกลืนแร่ต้องกลืนอย่างมากกี่ครั้งถึงหายคะ หรือเคสที่มีคอโตมากๆกลืนครั้งเดียวยังไม่หายคะ เขากลืนแร่กี่ครั้งคะ
สำหรับโรคไทรอยด์เป็นพิษ อัตราความสำเร็จของการเกลือแร่ครั้งแรกอยู่ที่ประมาณ60% ถึง 90%ขึ้นกับสถาบัน ปริมาณแร่ไอโอดีนที่ใช้ค่ะ หากคอโตมากอาจจะต้องกลืนแร่มากกว่า 1 ครั้ง บางคน 2-3 ครั้งค่ะ คนที่จะกลืนครั้งที่ 3 มีน้อยค่ะ หากกลืน 2 ครั้งแล้วไม่หาย ผู้ป่วยบางรายอาจเลิกทานยาต่อหรือผ่าตัดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามและส่งเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่นี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ